อี พี สาม ความลับของ Exit Interview รู้จักสาเหตุการลาออกเพื่อสร้างองค์กรที่ดีกว่า การลาออกของพนักงานถือเป็นโอกาสสำคัญที่ให้องค์กรได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาภายใน และปรับปรุงเพื่อรักษาพนักงานที่มีคุณค่าไว้ในอนาคต หนึ่งในเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงในการทำความเข้าใจสาเหตุการลาออกคือ Exit Interview ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์พนักงานที่กำลังจะออกจากองค์กร เพื่อเก็บข้อมูลและความคิดเห็นที่อาจช่วยให้องค์กรเห็นถึงปัญหาที่ควรแก้ไข เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง และน่าอยู่ยิ่งขึ้น ประโยชน์ของ Exit Interview โดยประโยชน์ของ Exit Interview นั้น สามารถช่วยให้ผู้บริหารได้ข้อมูลสำคัญจากพนักงานที่กำลังจะจากไป ซึ่งอาจรวมถึงปัจจัยที่มีผลต่อการลาออก เช่นความพึงพอใจในงาน โอกาสในการเติบโต และบรรยากาศในการทำงาน ข้อมูลเหล่านี้สามารถนำไปปรับปรุง และพัฒนาองค์กรได้อย่างตรงจุด ซึ่งจะช่วยลดอัตราการลาออกในอนาคต และสร้างสภาพแวดล้อมที่พนักงานรู้สึกผูกพันมากขึ้น นอกจากนี้เรามาดูวิธีการดำเนิน Exit Interview อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีคุณค่า และนำไปปรับปรุงองค์กรได้อย่างตรงจุดกันครับ หนึ่ง ตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องและเจาะลึก คำถามควรเน้นไปที่ประสบการณ์การทำงานในองค์กร ทั้งในด้านที่พนักงานรู้สึกพึงพอใจ และด้านที่คิดว่าควรปรับปรุง เช่น อะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจลาออก หรือมีอะไรที่องค์กรควรปรับปรุงเพื่อให้ดีขึ้น สอง สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรและปลอดภัย ควรทำให้พนักงานรู้สึกสบายใจ และเปิดเผยข้อมูลอย่างจริงใจ หลีกเลี่ยงการตำหนิหรือตัดสิน เพื่อให้พนักงานกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา สาม วิเคราะห์ข้อมูลและระบุแนวโน้ม เมื่อได้รับข้อมูลจาก Exit Interview ควรวิเคราะห์เพื่อหาแนวโน้มที่ชัดเจน เช่นสาเหตุการลาออกที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ซึ่งอาจช่วยให้องค์กรเห็นถึงปัญหาที่มีผลกระทบต่อพนักงานหลายคน สี่ นำข้อมูลไปสู่การปรับปรุงที่เป็นรูปธรรม ข้อมูลจาก Exit Interview ควรนำไปใช้เพื่อพัฒนาและปรับปรุงภายในองค์กร เช่นการสร้างโอกาสในการเติบโต การปรับปรุงการสื่อสาร หรือการสนับสนุนพนักงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า ติดตามผลลัพธ์และประเมินผลการปรับปรุง หลังจากดำเนินการปรับปรุงตามข้อมูลที่ได้มา ควรติดตามผลและประเมินว่าสิ่งที่แก้ไขนั้น ช่วยลดอัตราการลาออก หรือเพิ่มความพึงพอใจในองค์กรได้หรือไม่ ขอยกตัวอย่างคำถามที่สามารถใช้ใน Exit Interview เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านดังนี้ครับ อะไรคือสิ่งที่คุณชอบมากที่สุดในการทำงานที่นี่ มีอะไรที่คุณรู้สึกว่าองค์กรควรปรับปรุงบ้าง คุณได้รับการสนับสนุนในด้านการพัฒนาทักษะและความก้าวหน้าในสายอาชีพหรือไม่ มีเหตุผลอื่นที่มีผลต่อการตัดสินใจลาออกของคุณไหม Exit Interview ไม่ใช่เพียงแค่การสรุปการทำงานของพนักงาน แต่เป็นโอกาสสำคัญ ที่ให้องค์กรได้เรียนรู้และเติบโตจากข้อผิดพลาดที่ผ่านมา การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากพนักงานที่กำลังลาออก จะช่วยให้องค์กรเข้าใจถึงความต้องการของพนักงานมากขึ้น และปรับปรุงให้ตรงจุดซึ่งจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่และดึงดูดพนักงานให้คงอยู่กับองค์กรได้ในระยะยาว สำหรับ อี พี หน้า เตรียมพบกับการบริหารทรัพยากรบุคคลยุคใหม่ รับมือกับการลาออกของพนักงานแบบมืออาชีพ เราจะมาเจาะลึกแนวทางการจัดการการลาออกของพนักงานในยุคปัจจุบัน ด้วยวิธีการที่มีประสิทธิภาพ ตั้งแต่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมความผูกพัน ไปจนถึงการวางกลยุทธ์ในการรักษาพนักงานให้อยู่กับเรา เพื่อให้องค์กรของคุณสามารถรับมือกับความท้าทายได้อย่างมืออาชีพ สามารถติดตามรับชมได้ตามวันและเวลานี้เลยครับ